สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Power B Solarcell พิจิตรทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสินค้าที่เข้าล่าสุดวันนี้เลยนะคะ เราเติมสต็อกกันจุกๆเลย สิบสอง พาเลทด้วยกันนะคะ แผ่น สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ โมโนฮาฟเซลล์ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูแผ่นกัน นี่เลยแผ่น สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ โมโนฮาฟเซลล์ตัวนี้นะคะ เป็นเทคโนโลยีฮาฟเซลล์นะคะ เป็นเซลล์แบบใหม่ประสิทธิภาพดีเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ สีก็เข้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู main ตัวนี้นะคะเป็นของรีสตาร์นะคะ สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ค่ะ แผ่นนะคะ สีสวยมีมาตรฐานลูกค้าซื้อสินค้าไปได้ความคุ้มค่าอย่างแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนบัตรบาร์กัน มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บัตรบาร์ด้วยกันนะคะ ลูกค้า บัตรบาร์เยอะก็จะยิ่งดีนะคะ กระแสไฟก็จะดีอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรีบจับจองมาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยอดจองของเราเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ สามารถติดต่อตามที่อยู่ที่เราขึ้นไว้ให้ด้านบนและด้านล่างได้เลยนะคะ